<laughs> ข้าน่ะเป็นคนป่าคนดอย ไม่ใยดีต่อลาภยศสรรเสริญ <laughs> ขอเตร่อยู่แถวนี้ดื่มน้ำชาดีกว่า โลกนี้ไม่มีเทวดา แต่เราได้ใช้ชีวิตเหมือนอยู่บนสวรรค์มิยิ่งดีหรอกเหรอ
บ่มีบ่วงเนาะ <laughs> อันนี้แจ่ว ปิ้งนก <laughs> สิได้เอานี่แทนบ่วงหูบน้ำ <laughs>